อิงล็อต ก็จะไม่ได้มีวันหายไป เพราะอย่างที่บอกว่าเราอยู่กันมาจะ ก็จะก็จะหนึ่งปีแล้วเนาะกับสิ่งที่เกิดขึ้น moment ที่เกิดขึ้นต่างๆก็เป็น moment ธรรมชาติที่เรา สร้างกันขึ้นมา
บอกว่าปีหนึ่งนี่ก็โชคโชนเหมือนกัน
โชคโชนมากสมบุกสมบันมากแต่ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็จะยังคงอยู่ตรงนี้ตลอดไป นะคะในฐานะพี่สาวคนหนึ่งซึ่งก็รักแล้วก็หวังดีแล้วก็อยากจะเห็น น้องมีอนาคตที่สดใสแล้วก็ที่ดี เพราะว่าเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วก็การพัฒนาของเด็กผู้หญิงคนนี้เสมอตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ เปลี่ยนโหมดเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนโหมด เขาบอกว่า เวลาเห็นเด็กร้องไห้ห้ามโอนะ นะคะ ก็เป็นน้ำตาแห่งความดีใจเพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคน ตั้งแต่ช่วงต้นปีจนถึงสิ้นปีเราจะจำหน้าแฟนคลับที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้แล้วก็ทุกคนยังยืนหยัดแล้วก็ ยืนยันที่จะไปไหนนะคะก็ขอบคุณที่รักแล้วก็ support พวกเราไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น กี่เรื่องราวกี่ปัญหาต่างๆที่เข้ามานะคะแล้วก็ขอบคุณที่รักที่พวกเราเป็นเราจริงๆนะคะอยากจะบอกว่าทุกคนที่อยู่ในที่นี้คือแฟนคลับคุณภาพจริงๆขอบคุณที่ ไม่ใช่แค่ทุกคนขอบคุณที่ มีเราแต่ว่าเราสองคนก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่อยู่ในที่นี้ที่น่ารักกับเรามากๆจริงๆนะคะขอบคุณทุกคนเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็หวังว่าในปีถัดๆไปถัดๆไปก็จะยังเจอทุกๆคนแบบนี้เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้